ว่าที่นี่น้ำเคยท่วมหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ระดับน้ำสูงถึงระดับคอย่านเศรษฐกิจการค้าได้รับผลกระทบทั้งหมด แต่ปีนี้น้ำมาเร็วมากตั้งแต่ ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิการะดับน้ำถึงหน้าร้านแล้วขณะนี้ได้เตรียมอพยพสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ในร้านขึ้นที่สูงคาดว่าแนวโน้มดูจากสภาพอากาศท้องฟ้าน้ำน่าจะท่วมสูงกว่านี้ เปิดเผยว่าปีนี้น้ำมาเร็วมากตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งใจมาขนเครื่องใช้ต่างๆภายในร้านขึ้นสู่ที่สูงแต่ไม่ทันดูจากสภาพอากาศยังกลัวยังกลัวเกรงว่าจะซ้ำรอยเหมือนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด น้ำท่วมสูงซึ่งในปีนั้นมีปัญหาคันดินของแม่น้ำปัตตานีเกิดพังทลายทำให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ย่านเศรษฐกิจทั้งหมด ทั้งนี้แนวโน้มยังมีฝนตกต่อเนื่องเจ้าหน้าที่เตรียมความความช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและได้มีการประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทางแจ้งเตือนระดับน้ำที่จะล้นตลิ่งทั้งแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำปัตตานีให้ประชาชนทราบเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ชนย้ายสิ่งของสัตว์เลี้ยงไปยังที่ปลอดภัยแล้วตานียังน่าห่วงน้ำจากยะลาสมทบต่อเนื่องความเสียหายขยายวงกว้าง สถานการณ์ที่ยะลานราธิวาสและปัตตานีวันนี้แม้หลายพื้นที่ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มแล้วแต่บางชุมชนปัญหาก็ยังไม่คลี่คลายโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำสายหลัก ที่จังหวัดปัตตานีมวลน้ำจากจังหวัดยะลายังคงไหลมาสมทบในแม่น้ำปัตตานีและมวลน้ำจากนราธิวาสไหลมาสมทบแม่น้ำสายบุรีอย่างต่อเนื่องทำให้ทั้งแปดอำเภอกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนสำหรับอำเภอเมืองปัตตานีที่รับน้ำจากจังหวัดยะลาถูกน้ำท่วมขยายเป็นวงกว้างมากกว่าเมื่อวาน บริเวณสะพานเส้นทางสายเอเชียสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบากบางส่วนได้รับความเสียหายเนื่องจากน้ำไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว ขณะที่ภายในหมู่บ้านจางาตำบลประกะฮารังซึ่งติดกับริมแม่น้ำปัตตานีน้ำท่วมสูงสามเมตรเข้าท่วมชั้นล่างของบ้าน ซึ่งชาวบ้านต้องอาศัยอยู่ชั้นสองบางหลังที่เป็นบ้านชั้นเดียวต้องอพยพไปอยู่บ้านญาติเช่นเดียวกับหมู่บ้านจือโมะตำบลปะกาฮารังติดกับแม่น้ำปัตตานีน้ำได้เข้าท่วมบ้านเรือหลายหลังขณะนี้พบว่ามีบ้านที่จมแล้วทั้งหมดหกหลังชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางอบต.เตรียมไว้ ล้นตลิ่งได้ลดระดับลงต่อเนื่องบางจุดต่ำกว่าตลิ่งแล้วทำให้ในพื้นที่ทั้ง สิบสาม อำเภอมีน้ำท่วมขังคิดเป็นร้อยละสี่สิบยังคงเหลือบางจุดซึ่งเป็นที่ราบลุ่มรวมทั้งบ้านเรือนประชาชนที่อยู่บริเวณแนวริมตลิ่งของแม่น้ำสายหลัก วันนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะลงพื้นที่นำถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและของใช้ที่จำเป็นไปมอบให้แก่ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่บ้านระเองหมู่ที่สองตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ด้านนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กระบุสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดชายแดนใต้ ขณะนี้มวลน้ำไหลไปที่จังหวัดปัตตานี ทำให้จังหวัดมีน้ำท่วมสูงย้ำให้กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานความมั่นคง ร่วมกันช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านทั้งอาหารน้ำของใช้จำเป็นและยาหลังจากน้ำลดประชาชนทุกคนที่ประสบภัยจะได้รับการเยียวยา ฟื้นฟูทันทีโดยกองทุนผู้ประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรีที่จะดำเนินการตามระเบียบ ซึ่งเบื้องต้นใช้เงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยการมอบถุงยังชีพไปแล้วกว่า สี่สิบ ล้านบาทแล้ว สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดชายแดนใต้ ขณะนี้มวลน้ำไหลไปที่จังหวัดปัตตานี ทำให้จังหวัดมีน้ำท่วมสูงย้ำให้กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานความมั่นคง ร่วมกันช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านทั้งอาหารน้ำของใช้จำเป็นและยาหลังจากน้ำลดประชาชนทุกคนที่ประสบภัยจะได้รับการเยียวยา ฟื้นฟูทันทีโดยกองทุนผู้ประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรีที่จะดำเนินการตามระเบียบ ซึ่งเบื้องต้นใช้เงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยการมอบถุงยังชีพไปแล้วกว่า สี่สิบ ล้านบาทแล้ว
ประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์รายงานความช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง จังหวัดปัตตานี ส่งมอบถุงยังชีพ สองพันห้าร้อย ถุงน้ำดื่ม แปดพันสี่ร้อยสี่สิบ ขวด และอาหารกล่อง เจ็ดพัน กล่องแก่ผู้ประสบอุทกภัยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี จัดตั้งครัวประกอบอาหารและน้ำดื่มเพื่อผลิตอาหารและน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยณบริเวณศาลากลางจังหวัดปัตตานี และเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอสายบุรี กะพ้อทุ่งยางแดงไม้แก่นหนองจิกโคกโพ แม่ลานยะรัง ยะริง ปนาเระ และมายอสบพมทบสี่สิบหก โดยรัชกาลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามพันหนึ่ง รัชกาลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามพันสอง และกองพลทหารพรานที่ สี่พันสี่ร้อยสิบ เข้าช่วยเหลือขนย้ายผู้ประสบภัยในพื้นที่ทั้ง สิบสอง อำเภอ และจัดครัวประกอบอาหารการสนับสนุนเวชภัณฑ์ ยาสามัญประจำบ้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี รวม สิบสอง อำเภอยาที่ได้รับจัดสรรรวม สองพันสองร้อยห้าสิบ ชุด จัดตั้งศูนย์พักพิงระดับจังหวัด จำนวน ห้า แห่งศูนย์พักพิงระดับอำเภอ และองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่น สิบสอง อำเภอ สามร้อยหกสิบสอง แห่ง จำนวนผู้ประสบภัยเข้ารับบริการ สอง หมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ คนจัดตั้งโรงครัว พระราชทานสองแห่งโรงครัว สนามของอำเภอ สิบสอง แห่ง และของอปท สี่สิบเอ็ด แห่งสอง จังหวัดยะลา ส่งมอบถุงยังชีพ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถุงน้ำดื่ม หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ขวด และอาหารปรุงสุก หนึ่งแสนสามหมื่นแปดร้อยหกสิบสาม กล่องแก่ผู้ประสบอุทกภัยโรงครัว พระราชทานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง พา ยามยากสภากาชาดไทย ณ สถานสงเคราะห์เด็กชาย